สวัสดีครับ ผมนายสุประชัย บวรพึ่งสกุลนะครับ ชื่อเล่นชื่อการ์ตูนนะครับปัจจุบันนะครับผมศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับสำหรับครอบครัวของกับผมนะครับถือว่าเป็นครอบครัวที่มีความพร้อมทุกอย่างคุณพ่อคุณแม่มีอาชีพที่มั่นคงครับแต่ในส่วนของผมเองนั้นเราไม่ควรจะรอรอแต่คุณพ่อคุณแม่อย่างเดียวครับเราควรที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองขวนขวายแล้วก็สืบค้นสิ่งที่เราต้องการอยากจะเรียนรู้ครับ ในสิ่งที่ผมถนัดนะครับ ผมถนัดด้านภาษาครับประกอบไปด้วยภาษาจีนภาษาเมียนมาภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยครับซึ่งผมก็ใช้ภาษาเหล่านี้นะครับสื่อสารในชีวิตประจำวันทำให้ผมเกิดความชำนาญและก็ เกิดทักษะสำหรับภาษาพม่านั้นนะครับปกติเราคุยกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยภาษาพม่าอยู่แล้วนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังได้มีส่วนที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่ประสานงานโดยการพูดคุยกับ
နာမည်စူ ပိုင်ဆိုင်ပါ
သား အသက်ဘယ်နှစ်နှစ် ရှိပြီလဲ
ผู้คนที่มา
အာအခုကျွန်တော် ဆယ့်ခြောက်နှစ်ပါ
ติดต่อ งานของครอบครัวด้วยครับ
ဆယ့် ခြောက်နှစ်။
ဟုတ်ကဲ့
ဩ
อืม
သားဘယ်ကျောင်းမှာတက်တာလဲ
အခုကျွန်တော်လုပ်ငန်းဆက်မှာတက်တယ်ဟုတ်
လောင်လျံဆက်မှာလား။
ဟုတ်ဟုတ်
ဩဟုတ်ပြီဘယ်နှစ်တန်းရောက်ပြီလဲသား
အခုကျွန်တော်အဲကိုးတန်းပါ
ကိုးတန်းလား။ဩဟုတ်ပြီ။
ในส่วนของภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาอังกฤษนั้นนะครับผมได้เรียนรู้จากพี่ชายนะครับผมแล้วก็
ลองเล่น
ซึ่งพี่เขาก็ จะสอนแล้วก็จะคุยกับผมนะครับเพื่อให้ผม
I would like to show you about my performance about singing.
ได้พัฒนาทักษะครับแล้วก็
The song name is uh, Take Me to Your Heart.
พี่ชายผมก็เป็นคนที่เขา
I hope you
เก่งมากครับ
heard before. Yeah.
Okay, so can you try?
ลองครับ
Okay, yeah.
Listen. Yeah. Hiding from a rain and snow, trying to forecast what I won't let go. Looking on the ground. 的那个情况。
哦，我的朋友说，如果打这个辉瑞了，就会身体就有病。
ในส่วนของภาษาจีนนะครับเป็นภาษาที่ผมถนัดมากที่สุดด้วยครับผมแล้วก็เป็นภาษาที่ผมชอบซึ่งทำให้ผมได้เรียนรู้ไวครับและผมก็อยากจะแบบเอาความรู้ที่ผมมีอยากถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆด้วยครับผม ซึ่งในแต่ละวันที่ผมได้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะครับนอกจากช่วยคุณพ่อคุณแม่แล้วเนี่ยผมก็จะหาเวลาว่างในการที่จะให้ความรู้ด้านภาษาจีนให้กับน้องๆนะครับซึ่งก็มีคุณครูได้มาติดต่อผมก็เลยมีโอกาสที่ได้มาสอนครับ
你想吃什么？我想吃米饭。
สำหรับผลงานที่ผมภูมิใจมากที่สุดในชีวิตก็คือผมได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งของประเทศครับ แล้วในในขณะนี้นะครับผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนสรรพวิทยาคมอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับแม้จะอยู่ในสถานการณ์ออนไลน์นะครับผมก็ตั้งใจเรียนและมีเวลาว่างก็ไปสอนพิเศษวิชาภาษาจีนให้กับน้องๆเพื่อฝึกทักษะและเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วถือว่าหารายได้ในช่วงสถานการณ์โควิดครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าอาเรียนาค่ะ หนูชื่อเรเบคก้า ค่ะ เรียนกับเราชื่อสนุกมากค่ะ เราชื่อใจดีมากค่ะ สอนสนุกมากค่ะ We love teacher.
ในส่วนของครูเยนนะคะ รู้สึกว่าความรู้ความสามารถที่ตูนเขามีเนี่ยสามารถต่อยอดได้ในอีกหลาย ๆ ด้านเลย ยกตัวอย่างเช่นในช่วงนี้นะคะ ที่แบ่งเวลาว่างนะคะ มาทบทวนเนื้อหาให้กับน้องๆ ก็เป็นในเรื่องของการติดต่อประสานงานภาษาต่างประเทศนะคะ น่าจะทำได้ดีในส่วนนี้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นการฝึกภาษาที่ตัวเองถนัดเนี่ยไปในตัวด้วยนะคะ
ผมอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคนเกิดมาไม่ว่าจะรวยหรือจะจนนะครับ และถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตและสามารถพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลาครับขอบคุณครับ
Hiding from a rain and snow, trying to focus what I won't let go. Looking.